รวจนะคะ ก็มีคนสงสัยกันเยอะว่าจะต้องรักษาตัวนั่นจนหายดีหรือยังไงคะถึงจะได้ไปมา
ไม่ทราบครับอันนี้ต้องฟังความเห็นคณะแพทย์ผมได้รับคำยืนยันมาแต่เพียงว่าข้อที่1ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ และข้อที่2อาการยังส่งคือมันเป็นธรรมดาของ ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยมันเลยกระทบร่างกาย รัฐมนตรีบางคนยังมาบอกให้ผมฟังในเชิงตลกอะว่า ขณะตอนคสช.ยึดอำนาจท่านถูกเชิญตัวไปควบคุมไว้ บ้านช่องกระแสนที่จะสบายความดันขึ้น200ทุกวัน ผมไม่เอ่ยนะเป็นใครสองคนมาบอกผมอย่างนั้น ซึ่งก็ต้องเห็นใจว่ามันเป็นไปได้คนเคยอยู่สะดวกสบายอยู่บ้านอยู่คอนโดเคยลงสระว่ายน้ำออกกำลังกายเคยยก เวทยกอะไรเนี่ยมันไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นมันก็บางทีก็กระทบได้
สามารถย้ายไป
ก็ต้องเข้าใจ
สามารถย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนได้ไหมคะ
ไม่ควรนะแล้วก็ ผมยังไม่เห็นเหตุผลอะไรเราออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเพราะว่าไม่มีหมอเฉพาะทางไม่ชำนาญ มาอยู่กับโรงพยาบาลตำรวจถ้าคุณย้ายจากโรงพยาบาลตำรวจแปลว่าโรงพยาบาลแพทย์โรงพยาบาลตำรวจไม่มีความชำนาญเฉพาะทาง พูดอย่างนั้นคงไม่ได้ราชทัณฑ์เรายังมองเห็นเขาไม่ได้เทรนคนและไม่ได้รับหมอมาสำหรับที่จะรักษาโรคเฉพาะทาง แต่โรงพยาบาลตำรวจเขามีแพทย์เฉพาะทางหมด และเพราะคิดอย่างนี้เราจึงได้ยอมให้ย้ายจากราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจแต่คุณจะย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งผมไม่รู้ว่าคือที่ไหนเนี่ยนะ อย่าว่าแต่โรงพยาบาลเอกชนเลยแม้แต่โรงพยาบาลรัฐก็ยังมองไม่เห็นเหตุผลว่าจะย้ายอีกทำไม แต่ว่าโรงพยาบาลตำรวจกับ กรมราชทัณฑ์เนี่ยเขามี MOU กันมา30 ปีแล้วในการส่งต่อ ผู้ป่วยคือเขาทำอยู่แล้วมาหลายรายแล้วก็ปลอดภัยกว่าจะไปที่โรงพยาบาลอื่น เพราะว่าตำรวจเขาจัดกำลังเข้าไปดูแลได้ อย่างเคสคุณทักษิณเนี่ยกรมราชทัณฑ์ต้องจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแล ประมาณ4 คน ส่วนตำรวจจะจัดเสริมเพิ่มไปอีกก็เป็นเรื่องของตำรวจแต่ว่า อยู่4 คนหมุนเวียนเปลี่ยนเวรกันไป
แต่ตอนนี้ศาลฎีกาบอกหรือยังครับว่า8 หรือ 10 ปี
สำนักงานเลขาธิการศาลยุติธรรมได้แจ้งมาว่าเป็น8สำนักงานเลขาธิการศาล
แต่ในกระบวนการที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจ ขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษมันก็ยังสามารถทำได้ใช่ไหม
ทำได้
ทำได้นี่ก็คือทำ
ก็ถือว่ายังอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์อยู่
ไปข้าม8 ปีเลยไม่ต้องร้อยคดีแรก
ข้าม8 ปีแปลว่าอะไร
ก็คือตอนแรกมันมีเหมือนแบบว่าต้องรอให้ไอ้5 ปีแรกหมดก่อนก็คือทำพร้อม
อ๋อไม่ ทำได้เลยทำได้เลยส่วนจะพระราชทานคดีใดหรือทุกคดีก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้ากระบวนการ
เอาว่าพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษนั้น กว้างขวาง มาก
ไม่จำเป็นต้องแบบมีคดีทุจริตก็ห้ามไม่มีข้อยกเว้น
ไม่มีข้อยกเว้นขณะความผิดทางวินัยสมัยคุณอาจจะ ยังเด็กๆอยู่สมัยตั้งประธานศาลฎีการัฐบาลนายกอนันต์ มีมติไล่ผู้พิพากษาออก13คนคนที่หนึ่งคือคุณประมาณชันซื่อ ไล่ออกนะแล้วก็เป็นวินัยก็มีการขอพระทานอภัยโทษแล้วก็พระทานกลับมาในวันสองวัน
คือต้องแล้วแต่
เราก็ไม่เคยนึกตอนนั้นว่าวินัยเนี่ยขอพระทานอภัยโทษได้
การ มันต้องแล้วแต่พระบรมราชวินิจฉัยใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องติดคุกก่อน
ใช่ เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ